แล้วจากวันนั้นมาเป็นแบบนี้ได้ยังไง
เอาจริงๆอะค่ะเราอะกลัวที่สุดคือการทานอาหารลดน้ำหนัก เพราะเราเคยทานสมัยก่อนนู้นอายุประมาณ 20 กว่าแล้วเราวูบเรากลัวมากเรื่องนี้เรากลัวแต่เรามาเจอตัวนี้เราลองก่อนเขาบอกว่าตัวนี้กินหนึ่งก็คือมันไม่มีอะไรเป็นเอฟเฟกต์สิ่งแรกที่กลัวคืออายุเยอะลองทานดูเม็ดหนึ่งก่อน เฮ้ยทำเรื่อยๆตอนนี้ก็ยังไม่เชื่อนะเอาตรงๆก็ยังไม่เชื่อเอาตรงๆเลยนะ ลองทานเรื่อยๆเธอ10ไม่ถึง7วันดิน้ำหนักลดไป2 โลอุ้ยตายอุปทานไหมฉันคิดเองไหม ลองอีกเธอเดือนแรกพี่ลดไป6 โล5 โลกว่า
ทานต่อเนื่อง
ทานต่อเนื่อง
เดือนหนึ่ง
ใช่พอหลังจากนั้นทานมาน้ำหนักจาก84ทานมาได้ประมาณ3 เดือน 2-3 เดือนน้ำหนักลดไป24 กิโล
โอ้
จริงพระเจ้าช่วยอึ้งมากดูหุ่นสิเธอ
อุ๊ยตายแล้วแซ่บ
before after อะแล้วไม่เคยคิดในชีวิตผู้หญิงอายุ55จะแต่งอย่างนี้ได้นี่
แม่แซ่บมาก
อ่ Product นี้มันชื่อ Honey Q เหรอครับพี่
โสดแล้วแซ่บอ่ะ
ถูกต้องค่ะมันคือ Honey Q นะคะตัวนี้ค่ะ
มันดียังไงครับพี่ตัวนี้
มันดีในการเป็นการควบคุมน้ำหนักที่ดีแล้วก็ไม่ใจสั่นนะคะทานแล้วไม่ใจสั่นไม่หน้ามืดไม่วูบนะคะเพราะไม่มีนะคะไม่มีสารเคมีไม่มีอะไรที่เป็นพิษต่อร่างกายเรา <coughs> ทุกอย่างทำจากธรรมชาติมากๆเลยนะคะ
ขอดูหุ่นแบบยืนได้ไหมแม่เปลี่ยนไปเยอะจริงๆนะคุณผู้ชมนะ
<coughs> เดี๋ยวให้ดูนะคะคุณผู้ชม
โอ้โห
นี่เดี๋ยวดึงก่อน
เฮ้ย
นี่เห็นไหมคะเอาให้เดินเอาแต่เดินให้ดูข้างหน้ามา
โอ้มีเดินด้วยเหรอ
ฉันอยากเดินฉันก็อยากโชว์เดี๋ยวคนเรามีหุ่นหนึ่ง
มาอย่าหนูร้องเพลงให้อุ้ยอุ้ยเห็นหมดเลยก็ไม่เคยเห็นงูสักตัว
โอ้โห